สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านรักเกษตรสุดใจค่ะ เราจะพามาชมชุดดูดน้ำโซลาร์เซลล์ แบบสองแผงหกร้อยวัตต์นะคะ วันนี้เรามาติดตั้งอยู่ที่วัดป่าบ้านหนองใหญ่นะคะ น้ำไหลดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวมารอดูนะคะว่าสระเนี่ยลึกมากเลยค่ะ จะใช้เวลาประมาณกี่วันน้ำจะเต็มสระนะคะ แผงจะอยู่ด้านนู้นค่ะ แล้วก็จะเดินท่อฝังท่อมาให้นะคะ แล้วก็ตรงนั้นค่ะจะใส่วาล์วเอาไว้สองทางนะคะ เพื่อที่จะ ลงสระฝั่งหนึ่งแล้วก็ปล่อยลอยไว้อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ไว้สำหรับลูกค้าเผื่อว่าจะต่อ มาในสวนเกษตรนะคะ ของพระอาจารย์ค่ะ นี่แบบนี้เดินท่อสวยงามนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปชม อันนี้จะเป็นแผงโพลีแบบสามร้อยสี่สิบวัตต์พร้อมกับขาตั้ง ก็จะยึดแผงให้แบบนี้เทปูนยึดแผงให้นะคะ อ่า แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกล่อง ควบคุมไฟค่ะ มีเบรกเกอร์ มีกันฟ้าผ่า เดินท่อ สวยงามค่ะ แท่งกาวลงข้างล่าง สายไฟเก็บเรียบร้อยสวยงาม เน้นความเนี้ยบ เน้นสวยด้วยนะคะ ชุดนี้ค่ะราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ อุปกรณ์ของทางร้านทุกอย่างเลยนะคะ ขอแค่ลูกค้ามีบ่อบาดาลแล้วนะคะ ราคานี้ ไม่แพงเลยคุ้มค่ามากๆ น้ำแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เต็มสระค่ะ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง สองอาทิตย์ก็น่าจะเต็มสระแล้วนะคะ เปิดปิดก็ง่ายๆค่ะ แค่ยกเบเกอร์ขึ้นนะคะ
พระอาจารย์ครับ ผมผมผมเปิดไปเลยดิ เปิดไปจนกว่าน้ำมันจะใสหมดแล้วครับ
สนใจสอบถามได้เลยนี่เบอร์โทรนะคะ
อันนี้เป็นน้ำอันนี้คือว่าน้ำตาน้ำอยู่นะครับ
ตอนนี้น้ำมันยังไม่ใสเนาะ เพราะว่า เพิ่งเจาะเสร็จใหม่ประมาณ สองสาม วันนะคะ เราเพิ่งติดเสร็จแล้วก็ทดลองระบบเมื่อกี้ค่ะ
น้ำมันอันนี้เป็นน้ำตาน้ำว่ามันขุ่นจริงๆเหรอครับ